รู้หรือไม่ว่า คนที่มีอายุยืนที่สุดในญี่ปุ่น เขาแปรงฟันวันละสามครั้ง และไม่เคยข้ามแม้แต่วันเดียว หลายคนอาจคิดว่าการแปรงฟันมันก็แค่เรื่องปากเปื่อย ฟันสะอาด แต่จริงๆ แล้วการดูแลช่องปากนี่แหละ คือกุญแจสำคัญของการมีอายุยืนและสุขภาพดี วันนี้มา ห้า เหตุผลที่จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมการแปรงฟันถึงเป็นเคล็ดลับสำคัญสำหรับคนอยากมีอายุยืน เหตุผลที่ หนึ่ง ป้องกันโรคหัวใจ เชื่อไหมว่าแบคทีเรียในปากที่มาจากการไม่ดูแลฟัน สามารถเข้าไปในกระแสเลือดได้ แล้วไปสร้างปัญหาที่หัวใจ งานวิจัยบอกว่า คนที่มีโรคเหงือกอักเสบ มีโอกาสเป็นโรคหัวใจสูงกว่าคนปกติถึง สอง เท่า นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมหมอฟันจึงมักจะถามประวัติโรคหัวใจก่อนทำฟันให้เรา การแปรงฟันให้สะอาดทุกวัน คือการป้องกันแบคทีเรียไม่ให้เข้าไปทำลายหัวใจเรา เหตุผลที่ สอง ลดการอักเสบในร่างกาย เหงือกอักเสบนี่ไม่ได้อักเสบแค่ในปาก มันส่งสัญญาณไปทั่วร่างกายทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบเรื้อรังนี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุของโรคต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็ง และที่สำคัญคือทำให้เราแก่เร็วขึ้น เมื่อเราแปรงฟันให้สะอาด เราก็ลดการอักเสบลงด้วย ร่างกายจึงอ่อนเยาว์อยู่ได้นานขึ้น เหตุผลที่ สาม ช่วยให้สมองแจ่มใส มีการศึกษาพบว่า คนสูงอายุที่ยังมีฟันครบ หรือดูแลช่องปากดี จะมีความจำดีกว่า และมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์น้อยกว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าการเคี้ยวอาหารจะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปสู่สมอง และแบคทีเรียในปากก็ไม่ได้ไปรบกวนสมองเรา นี่คือเหตุผลที่ว่าคนญี่ปุ่นที่มีอายุยืน เขามักจะมีฟันที่แข็งแรง หรือถ้าไม่มีก็จะใส่ฟันปลอมที่ดี เพื่อเคี้ยวอาหารได้ปกติ เหตุผลที่ สี่ ป้องกันเบาหวาน โรคเหงือกกับเบาหวานนี่เป็นเหมือนเพื่อนคู่กัน คนที่เป็นเบาหวานจะเป็นโรคเหงือกง่าย และคนที่เป็นโรคเหงือกก็จะควบคุมน้ำตาลในเลือดยากขึ้น เมื่อเราดูแลช่องปากดี เราก็ช่วยให้ร่างกายควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เหตุผลที่ ห้า ช่วยให้นอนหลับดี คนที่มีปัญหาเหงือกอักเสบหรือปวดฟัน มักจะนอนไม่หลับหรือนอนไม่สนิท การนอนไม่พอเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราแก่เร็ว เมื่อช่องปากสะอาดไม่มีแบคทีเรีย เราก็จะนอนหลับสนิทขึ้น ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ ผิวพรรณก็สดใส อายุก็ยืนยาวขึ้น วิธีแปรงฟันแบบคนอายุยืน แล้วเราควรแปรงฟันอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด ข้อแรก แปรงฟันวันละ สองถึงสาม ครั้ง หลังอาหารเช้า เย็นและก่อนนอน ถ้าทำได้ก็แปรงหลังอาหารทุกมื้อ ข้อ สอง ใช้เวลาแปรงฟันให้ครบ สองถึงสาม นาที อย่าเร่งรีบ ค่อยๆ แปรงทุกซี่ ทุกด้าน รวมถึงลิ้นด้วย ข้อ สาม เลือกแปรงฟันขนนิ่ม อย่าใช้แรงมากเกินไป เพราะจะทำให้เหงือกถลอก ข้อ สี่ ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ช่วยเสริมความแข็งแรงของฟัน ข้อ ห้า อย่าลืมใช้ไหมขัดฟัน หรือน้ำยาบ้วนปาก เพื่อทำความสะอาดส่วนที่แปรงไม่ถึง อาหารที่ช่วยให้ฟันและเหงือกแข็งแรง นอกจากแปรงฟันแล้ว เรายังควรกินอาหารที่ดีต่อฟันและเหงือกด้วย อาหารที่แนะนำคือ ปลาทู ปลาซาดีน มีแคลเซียมสูง ข้าวโพดลูกอ่อน แครอท มีไฟเบอร์ ช่วยทำความสะอาดฟัน ผักใบเขียวเช่นผักบุ้งจีน คะน้า มีวิตามินซีช่วยให้เหงือกแข็งแรง น้ำเขียว ชาเขียว มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ขนมหวาน น้ำอัดลม และอาหารที่เหนียวติดฟัน สัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าเหงือกบวม แดง เลือดออก เวลาแปรงฟัน มีกลิ่นปากเหม็น หรือฟันโยกโยก ต้องรีบไปหาหมอฟัน อย่ารอให้มันรุนแรงขึ้น เพราะการรักษาก็จะยุ่งยากขึ้น และผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมก็จะมากขึ้น ข้อคิดสำหรับท้าย การแปรงฟันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่มันคือรากฐานสำคัญของการมีสุขภาพดีและอายุยืน เริ่มต้นจากวันนี้ให้ความสำคัญกับการแปรงฟันมากขึ้น ดูแลช่องปากให้ดี เพื่อสุขภาพที่ดีตลอดไป ลองมาแบ่งปันกันหน่อยว่า ทุกคนมีวิธีดูแลฟันแบบไหนบ้าง หรือมีเคล็ดลับดีๆ ที่อยากแนะนำให้เพื่อนฟังไหม